สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thailand Together อีกครั้งนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ มาเมืองไทยครั้งแรกก็เจอเลยทำไมคนไทยถึงเป็นแบบนี้ ก็เป็นเรื่องราวของคู่รักชาวอเมริกัน จาคอบและเจนนี่ ผู้ชื่นชอบการท่องเที่ยวนะคะ ได้ตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิต ด้วยการลาออกจากงานและขายทรัพย์สินทุกอย่าง แล้วเดินทางออกท่องโลก ซึ่งพวกเขาทั้งสองคนก็มีเป้าหมายที่จะไปให้ครบทั้ง 7 ทวีปของโลก ก็ต้องขอขอบคุณคลิปต้นฉบับจากเจ้าของช่องด้วยนะคะ ซึ่งประเทศไทยเป็นจุดหมายแรกในเอเชียที่พวกเขาจะมาเที่ยว และทั้งคู่ต่างก็ตื่นเต้นมาก เพราะพวกเขานั้นวางแผนที่จะมาไทยไว้นานแล้ว และครั้งแรกของพวกเขาในประเทศไทยนั้น สิ่งแรกที่พวกเขาจะเจอในกรุงเทพก็คือ ตอนที่พวกเขากำลังพยายามเรียกแท็กซี่ไปสถานที่แห่งหนึ่ง เขาทั้งสองคนก็คุยกับแท็กซี่ด้วยความยากลำบาก ก็ได้มีคนไทยคนหนึ่ง ก็ได้มองมาที่เขาแล้วก็ทำเหมือนว่าอย่าขึ้นรถคันนั้นนะ เพราะว่าอาจจะถูกเอาเปรียบได้ แล้วก็ได้เขียนรายละเอียดลงไปที่กระดาษที่จะสามารถไปสถานีขนส่งได้โดยราคาที่ถูกกว่านี้และไม่ถูกเอาเปรียบ โดยคนไทยได้ช่วยเหลือพวกเขาและไม่หวังสิ่งตอบแทนใด ๆ มันก็สร้างความประทับใจในวันแรกที่ไทยให้กับพวกเขา และหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ไปที่ร้านกาแฟของคนไทยที่ช่วยเหลือเขา และคนไทยที่เข้าไปช่วยเหลือนั้นมีร้านกาแฟอยู่แถวนั้นนั่นเองนะคะ และทั้งสองก็ได้อุดหนุนกาแฟเขา เขาได้เดินต่อไปยังถนนในย่านบางลำพู และจาขอบก็ได้ลองซื้อปีกไก่ย่างจากแม่ค้ารถเข็นข้างทางในราคาไม้ละ 10 บาท และเมื่อได้ชิมก็บอกว่ามันอร่อยมาก และต่อมาทั้งสองคนก็ได้เดินเล่นมาถึงป้อมพระสุเมรุ ซึ่งภายในมีสวนมีการปลูกต้นไม้ใหญ่ทำให้บรรยากาศร่มรื่น เจนนี่ได้บอกว่าเป็นสวนที่แปลก เพราะว่ามันอยู่กลางเมืองและติดแม่น้ำ รวมทั้งอยู่ติดถนนที่มีรถวิ่งผ่านตลอดเวลา และจาขอบก็ได้พูดเสริมว่าในแม่น้ำยังมีเรือโดยสารประจำทางที่เหมือนรถเมล์แล่นผ่านไปผ่านมาและเขาได้ศึกษาข้อมูลแล้วว่ามีค่าบริการซึ่งไม่แพง ซึ่งอยากลองนั่งดูสักครั้งเหมือนกัน และระหว่างที่เดินอยู่นั้นทั้งคู่ได้เห็นสัตว์บางอย่างกำลังคลานอยู่ริมคลองที่ข้างๆสวน มันคือตัวอะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อน และที่จริงแล้วมันก็คือตัวเงินตัวทองนั่นเองนะคะ ชาวต่างชาติไม่ค่อยเจอสัตว์เหล่านี้เท่าไหร่นะคะ เขายังชมว่าสวนแห่งนี้มีหลายอย่างที่น่าสนใจอีกมาก และพวกเขาได้พบกับสิ่งดีๆ อีกครั้ง มีคนไทยสองคนเดินเข้ามาบอกว่าวันนี้เป็นวันพระ และจะได้เข้าไปวัดพระใหญ่ฟรี และพวกเขาไม่ต้องการอะไรโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนทำให้ทั้งสองคนประทับใจอีกครั้ง เขาบอกว่าพวกเขาน่ารักจริง ๆ และเมื่อพวกเขาเดินทางต่อไปยังถนนข้าวสารก็ได้พบกับร้านต่างๆ มากมาย และมีโรงแรมหลายแห่งจาขอบบอกว่าที่นี่เป็นถนนที่โด่งดัง พวกเขาจึงเดินไปตามถนนเพื่อจะดูว่ามีอะไรบ้าง และจาขอบได้บอกอีกว่าถนนเส้นนี้เดินง่ายสามารถเดินกลางถนนได้เลยเพราะรถไม่มาก นานๆถึงจะมีรถบรรทุกขนาดใหญ่วิ่งผ่านมา และย่านนี้ยังมีร้านค้ามากมาย มีทั้งเสื้อผ้าอาหารขาย ทั้งคู่ได้อุดหนุนร้านค้าด้วยการซื้อกางเกงที่ถนนแห่งนี้ นี่ได้บอกว่าเมื่อมาถึงเมืองไทยเธออยากทำทั้งสองอย่างคืออยากทานอาหารไทยและอยากไปนวดแผนไทย และทั้งสองก็ได้มีโอกาสไปนวดแผนไทยที่ถนนข้าวสารเป็นการนวดครั้งแรกของพวกเขา ซึ่งเป็นที่ถูกใจจาขอบมากเลยทีเดียว มันเป็นการนวดที่น่าประทับใจในราคาเพียง 6 ดอลลาร์เท่านั้น กับการนวด 30 นาทีมันคุ้มค่ามาก แม้ว่าคุณจะไม่ชอบการนวดก็ตาม แต่ถ้าคุณรอคุณจะไม่มีวันผิดหวังเลยสำหรับประวัติของถนนข้าวสารในอดีตนั้น เป็นคลองถูกถมตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ 5 นะคะ ซึ่งมีร้านขายข้าวสารอยู่เป็นจำนวนมาก จึงเป็นที่มาของชื่อถนนข้าวสารมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ และกาลเวลาเปลี่ยนไปทำให้ถนนข้าวสารเป็นศูนย์รวมของนักท่องเที่ยวแบบ backpacker เป็นความโด่งดังและความนิยมของนักท่องเที่ยวต่างชาติ จึงทำให้มีสถานบันเทิงและร้านกาแฟบริการนักท่องเที่ยวเต็มถนน ซึ่งจาขอบและเจนนี่ได้ชอบหลายอย่างในเมืองไทย โดยเฉพาะคนไทยที่มีน้ำใจเข้ามาช่วยเหลือพวกเขาโดยไม่ได้ร้องขอเลย ก็เป็นภาพความทรงจำที่ดีนะคะ ซึ่งสำหรับเมืองไทยนั้นมีชื่อเสียงด้านอาหารและมีหลากหลายเมนูที่เจนนี่อยากลองชิมค่ะ พวกเขาเห็นคนไทยนั่งอยู่เต็มร้านก็คิดว่าน่าจะเป็นร้านที่มีชื่อเสียง และพวกเขาได้ลองสั่งต้มยำกุ้งที่ร้านอาหารมาลองทาน จาขอบคิดว่าต้มยำกุ้งนี้น่าจะเผ็ด แต่เมื่อชิมแล้วเจนนี่บอกว่าต้มยำกุ้งหอมและไม่เผ็ดจนเกินไป รสชาติก็อร่อย และจาขอบก็ได้พูดเสริมว่าต้มยำเป็นอาหารที่เผ็ดร้อนและมีรสเปรี้ยว เขาเคยไปทานที่กรุงเทพหลายที่อาหารมักจะไม่เผ็ด ซึ่งต่างชาติก็อยากจะลองทานอาหารไทยที่มีรสเผ็ดบ้างเหมือนกันนะคะ และหลังจากนั้นเขาก็ได้ไปกินข้าวเหนียวมะม่วง เจนนี่กลับรู้สึกตื่นเต้นที่ได้ทานเป็นครั้งแรก และพอกินไปคำแรกเท่านั้น เธอก็พูดออกมาทันทีว่า so good เจนนี่ได้บอกว่ารสชาติมันเค็มและอุ่น ถ้าเย็นกว่านี้น่าจะอร่อยนะคะ ที่จริงแล้วข้าวเหนียวมะม่วงของแม่ค้าริมทางน่าจะยังร้อนอยู่นะคะ และหลังจากนั้นพวกเขาไปลองทานปอเปี๊ยะทอด เธอบอกว่าทั้งกรอบและอร่อยมาก และหลังจากนั้นพวกเขาได้ไปชิมผัดไทยไก่ ซึ่งได้ผัดอยู่ข้างทางเลยทีเดียวนะคะ ได้เห็นแม่ค้าปรุงอาหารให้เห็นกันต่อหน้า เป็นผัดไทยที่มีไก่และแครอทรวมทั้งผักอื่นๆผสมอยู่ด้วย เขาได้บอกว่ารสชาติหวานแต่ก็อร่อยดี และเมนูนี้ทำให้เขารู้สึกว่าผัดไทยไก่เป็นของโปรดของเขาอย่างแน่นอน และเจนนี่ได้ชิมก็บอกว่าผัดไทยที่เมืองไทยใส่ซอสน้อยกว่าที่อเมริกาที่เธอเคยทานมัน จึงมีรสชาติที่เป็นธรรมชาติมากกว่า และซอสก็รสชาติดีมาก และหลังจากเที่ยวในกรุงเทพหลายวันแล้ว ทั้งสองได้ตัดสินใจเดินทางไปที่ภาคใต้ แล้วก็ได้ไปเที่ยวเกาะพีพีได้เข้าพักในบังกะโลที่อยู่ห่างจากชายหาดเพียงนิดเดียว ในราคา 29 ดอลลาร์ต่อคืน ไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองกับวิวทะเล เพราะราคาที่พักไม่แพง เกาะพีพีเป็นความใฝ่ฝันของเจนนี่นะคะ ที่จะได้มาเที่ยว เธอไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองที่ได้เดินทางมาถึงเกาะพีพีแล้ว และเธอได้ผ่อนคลายกับความงามของน้ำทะเลที่ใส ชายหาดอันงดงามเพลิดเพลินไปกับธรรมชาติที่สวยงาม ที่มีเขาหินปูนสูงโผล่ขึ้นกลางทะเล ที่มีน้ำทะเลใส และพวกเขาทั้งสองคนก็ได้ไปดำน้ำเห็นปะการังที่สวยงาม วันนี้จาขอบรู้สึกดีเป็นอย่างมาก กับแสงแดดที่ไม่แรง และน้ำทะเลก็ใส แล้วก็อุณหภูมิน้ำก็พอดี ไม่ร้อนเกินไปหรือเย็นจนเกินไป และเมื่อพวกเขามาถึงที่อ่าวมายา เจนนี่ก็ได้ชมว่าที่นี่มันสวยจริงๆ สมแล้วที่ใครๆก็อยากมา เป็นชายหาดที่มีชื่อเสียงโด่งดัง แต่ก็น่าเสียดายที่ไม่อนุญาตให้ลงเล่นน้ำ เพื่อที่จะอนุรักษ์สัตว์น้ำที่หายาก และแนวปะการังน้ำทะเลที่ใสสะอาด และได้เดินเล่นบนทรายหาดสีขาวสวยงาม ก็มีความสุขมากแล้ว และจาขอบก็ได้ชมว่าหาดนี้ล้อมรอบด้วยหน้าผาสูง มีต้นไม้สีเขียว ตัดกับท้องทะเลสีฟ้า ซึ่งเป็นภาพที่น่าประทับใจเขาชอบที่นี่มากนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะคะ หลังจากที่ได้เห็นวิดีโอนี้สำหรับคอมเมนต์แรกนะคะ ได้บอกว่าคนไทยมีร้านสะดวกซื้ออยู่กรุงเทพทั่วไปเป็นจำนวนมาก ความคิดเห็นต่อไปนะคะ พูดถึงอาหารในวิดีโอว่าทุกอย่างดูน่าอร่อยไปหมด ความคิดเห็นต่อไปนะคะ ได้พูดว่าเกาะพีพีเป็นสถานที่ที่สวยงามวิดีโอของคุณทำให้ฉันเหมือนอยู่ที่นั่น แล้วดูเพลินมากๆกับทิวทัศน์ที่สวยงามขอขอบคุณที่แบ่งปันความสวยงามในเมืองไทยให้กับเรา คิดเห็นต่อไปนะคะ ได้บอกว่าผมมีความสุขมากที่เห็นคุณทั้งสองได้พบเจอคนไทยที่ใจดีเช่นนี้ จาขอบและเจนนี่ก็ได้เข้ามาตอบกลับว่าคนท้องถิ่นในเมืองไทยให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดี และการนวดก็มีราคาไม่แพงและเป็นหนึ่งสิ่งที่ดีที่สุดของที่นี่ความคิดเห็นต่อไปนะคะ ได้กล่าวว่าชายหาดที่สวยงาม มีน้ำใส และมีคลื่นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ความคิดเห็นต่อมานะคะ ได้บอกว่าคุณทั้งคู่ดูสนุกสนานกับการเดินทาง ขอให้มีความสุขจากมิตรในสหราชอาณาจักร และนี่ก็คือเรื่องราวความประทับใจของคู่รักนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันที่ได้เดินทางมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยนะคะ และได้เจอกับความมีน้ำใจและการช่วยเหลือโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ซึ่งเรื่องพวกนี้อาจหายากมากนะคะในต่างประเทศ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็เข้ามาพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับฟังจนจบ หากมีข้อผิดพลาดประการใดทางผู้จัดทำขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Thailand Together ของเราด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอถัดไปขอบคุณค่ะ